ตำน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ใส่ถั่วตัดแบบนี้เนาะครับ มันก็ต้องคู่กันอยู่แล้วครับกับเมนูนึ่งปลา แต่ว่ามื้อนี้จะพิเศษแน่นอนอีหลีครับ นั่นก็คือได้เป็นปลาข่อหรือว่าปลาช่อนมาเด้อครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาเฮ็ดเมนูนึ่งปลาครับ แล้วก็ตำแจ่วเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดครับ เดี๋ยวแม่บ้านนี่จะลงมือเฮ็ดเองเด้อครับกับน้ำจิ้ม ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับ ปลาที่ผมได้มานี่เป็นปลาข่อหรือว่าปลาช่อนครับ เป็นปลามาจากบ้านผมเลยเด้อครับ จากยโสธรเลยครับ บอกเลยว่าโดนๆอีหลีครับ ได้กินเมนูปลาข่อ ถ้าบ่ว่าได้กลับบ้านนี่ก็บ่ได้กินดอกครับ แต่ที่ผมได้มาครั้งนี้ก็คืออ้ายผมครับ เพิ่นกลับบ้าน เป็นอ้ายคนบ้านเดียวกันครับ แล้วก็เป็นคนที่เฮ็ดงานอยู่นำกันพร้อมครับ พอดีว่าอ้ายลาวกลับบ้านเนาะครับ แล้วทางผู้เฒ่าเพิ่นพาสาปลาครับ ก็เลยได้ปลามาฝาก คลิปก่อนหน้านั้นก็เป็นปลาเข็งหรือว่าปลาหมอแม่นบ่ครับ ผมก็เฮ็ดคลิปลงไปแล้ว ก็เป็นปลามาจากบ้านนี่ล่ะครับ แล้วพอดีว่าคลิปนี้ครับ ยังปลาข่อหรือว่าปลาช่อนอยู่ ผมก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดเมนูนึ่ง มีตัวเดียวแบบนี้ก็ต้องเฮ็ดเมนูนึ่ง เฮ็ดผักหลายๆแหละเนาะครับ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียว เราบ่ได้ตำแจ่วแบบบ้านๆครับ แม่บ้านเรานี่อยากกินเป็นน้ำจิ้มถั่วตัด คลิปนี้ผมก็เลยเฮ็ดเป็นเมนูเมี่ยงปลาเนาะครับ หลังจากที่ผมล้างปลาแล้ว บัดนี้ผมก็เลยเอาไปหมักเกลือกับผงนัวเด้อครับ แล้วผมก็สิล้างเอาผักกาดครับ จะล้างเอาส่วนที่มันใบบ่งามครับ ผมก็สิเอามาวางเรียงฮองปลาของเราไว้แบบนี้ แล้วบัดนี้เราก็นึ่งปลาไว้ครับ ผักที่เหลือนี่ผมจะเอามาแช่น้ำเกลือน้ำแป้งมันก่อนเด้อครับ ผักกาดได้มาแบบนี้ผมก็สิมาแกะออกเทื่อละใบซะก่อนครับ เวลาเราล้างหรือว่าเอามาแช่เกลือ แล้วก็แช่เป็นแป้งมันเนาะครับ มันจั่งจะล้างได้ทั่วถึงครับ หรือว่าผู้ใดจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้เด้อครับ ใช้ในการแช่ไว้ซะก่อน ผมจะใช้เป็นเกลือกับแป้งมันครับ น้ำส้มสายชูผมว่ากลิ่นมันฉุน หลังจากนั้นผมจะแช่ผักไว้ประมาณ 15 นาทีครับ ต่อมาบัดทีนี้ผมก็สิให้แม่บ้านนี่ล่ะครับ ตำน้ำจิ้มแจ่วของเราครับ ก็จะใส่เป็นกระเทียม ใส่เป็นพริกสด แล้วก็เป็นรากผักชีครับ แล้วบัดทีนี้ก็ตำให้มันเข้ากัน ตำให้มันแหลกๆเลยเด้อครับ พอตำพริกตำกระเทียมมุ่นแล้วแม่นบ่ครับ แล้วบัดทีนี้ก็เอาถั่วตัดครับ ใส่ลงไปเลย หรือว่าบ่มีก็ใส่เป็นถั่วดินที่คั่วมาแล้วก็ได้คือกันเด้อครับ ใส่แบบนั้นก็ดีคือกันครับ เอามาตำใส่กัน สามารถเลือกใส่ทั้งสองอย่างได้คือกันเลยครับ แต่ว่าถั่วตัดนี่ก็จะมีความหวานอยู่แล้วแม่นบ่ครับ เราก็จะบ่ได้ใส่น้ำตาลลงไปอีก ก็จะเอาความหวานจากถั่วตัดนี่ล่ะครับ ถ้าใส่เป็นถั่วดิน เราก็จะได้ใส่น้ำตาลลงไปนำ ว่าใส่เป็นบักถั่วดินก็จะหอมคือกันเด้อครับ ตำถั่วตัดแล้วเรียบร้อยครับ ถั่วตัดที่แม่บ้านใส่ลงไปประมาณสามซองเด้อครับ แล้วก็มาปาดบักนาวใส่ครับ ประมาณลูกหนึ่ง แล้วแต่เฮามักเฮาชอบเลยครับ มักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลาย สามารถใส่ได้ตามใจชอบของเฮาเลยครับ ต่อมาก็จะมาใส่เป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเด้อครับ ส่วนที่เป็นเครื่องปรุงตามด้วยน้ำปลา แล้วก็เป็นผงนัวครับ แล้วบัดทีนี้ก็คนให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่งครับ ได้รสชาติที่เฮาต้องการบ่ พอแต่ได้รสชาติที่เฮาต้องการแล้วครับ บัดทีนี้ก็หั่นซอยผักชีครับ ใส่ลงไป คนให้มันเข้ากัน ส่ำนี้ก็ได้น้ำจิ้มของเฮาแบบแซ่บๆแล้วครับ เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดฝีมือแม่บ้านตำเด้อครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าผมสิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแปะซะให้เบิ่งครับ รอบนี้เอาตามใจแม่บ้านของเฮาก่อนเด้อครับ หลังจากที่รออยู่สักพักครับ นึ่งปลาของเฮานี่ก็สุกได้ที่แล้วครับ ต่อมาผมก็สิมาล้างผัก หลังจากที่เฮาแช่น้ำเกลือแป้งมันไว้ประมาณ 15 นาทีเด้อครับ ต่อมาบัดทีนี้ผมก็สิเอามาล้างน้ำทำความสะอาดออกอีกรอบหนึ่งครับ ล้างเอาเกลือล้างเอาแป้งมันออกให้เบิดเลยเด้อครับ วิธีการนี้ผมก็เฮ็ดกินอยู่เป็นประจำ ผิดถูกจั่งใดผมก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ แต่ว่าที่ผมหาข้อมูลมานี่ แป้งมันนี่สามารถล้างผักได้คือกันครับ เอามาแช่ไว้ประมาณ 15 นาที ผมก็เลยคิดว่าดีกว่าเฮาล้างน้ำธรรมดาซื่อๆ ครับ แช่เกลือ แช่แป้งมันเพื่อความสะอาดอีกรอบหนึ่งเด้อครับ แล้วเฮาก็สิได้ผักสดๆ กินกับเมนูนึ่งปลาครับ นั่นล่ะครับ คลิปนี้ผมกับแม่บ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ